จะเริ่มจากการเตรียมคอมพิวเตอร์ก่อน ก็ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ติด Mac OS มากนะครับ ก็ สำหรับคนที่เขียนโปรแกรมทั้งหลายนะฮะ ถ้า ใช้ Windows หรือว่าใช้อย่างอื่นก็อาจจะต้องลองค้นหาวิธี setup ดูนะครับ ตอนนี้ในบทนี้ผมจะ setup บน Mac นะฮะ ซึ่งความจริงเนี่ยในเครื่องผมเนี่ยเซตไว้อยู่แล้ว นะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันต้องเช็คอะไรบ้างว่าเราเซตไว้แล้วหรือยัง ก่อนอื่นเนี่ยถ้าไปดูที่อีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ลอง search YouTube ดูชื่อสอนเตรียม Mac OS นะฮะ มันจะเจอ ลิงก์แรกเลยนะครับ วิธีการเซต OS สำหรับ Ruby on Rails กับ Node.js นะครับ ก็อันเนี้ย ความจริงถ้าทำอันเนี้ยมันจะเซตแล้วลงได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Ruby on Rails Node.js หรือว่าจะเป็นพวก React Native อะไรพวกเนี้ยพร้อมใช้หมดเลย แต่ว่าถ้าเราต้องการแค่ Node อย่างเดียวนะฮะ ก็จะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ จุดที่ 1 ที่เราต้องทำก็คือเปิด ดูเครื่องเรานะฮะ ว่ามันเป็น Catalina หรือมันเป็นอะไร ถ้ามันเป็น Catalina นะครับจะเป็น ZSH นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ต่ำกว่า Catalina นะครับ เป็น 10.14 ลงไปนะฮะ จะเป็น Bash ธรรมดานะครับ มันต่างกันนิดเดียวในการ setup ครับ จุดที่ 1 ที่เราต้องทำก็คือเราต้องมี nvm นะฮะ ถ้าเปิด Terminal ขึ้นมานะฮะ ใครก็ตามที่เคยทำตามวิดีโออันนี้แล้วนะฮะ จะมี nvm อยู่ก็ลองรันเวอร์ชันดูก็ได้ นะครับ ของผมมีอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่มีนะครับ วิธีลงก็คือไปเปิด GitHub นะฮะ แล้วก็ search คำว่า nvm อย่างเงี้ย GitHub nvm นะ จะเจออันแรกเลย nvm sh nvm nvm เนี่ยเป็น Node Version Manager นะครับ วิธีลงก็เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ก็จะเจอวิธีลง เขาจะมีบอกว่าจะลงวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ จะใช้ curl ก็ได้ จะใช้ wget ก็ได้ นะครับ ก็ copy บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ไปรันใน terminal copy ไปรันใน terminal นะครับ กด enter ปุ๊บมันจะลง แล้วก็รอสักพักหนึ่ง พอมาลงเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราต้องเปิดแท็บใหม่ หรือว่าปิดตัว terminal ตัวนี้ไปเลยแล้วเปิดใหม่นะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาปุ๊บ เราพิมพ์ nvm --help แล้ว มันควรจะขึ้นมาสักอย่างนะครับ หรือว่า nvm --version นะครับ ควรจะขึ้นเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันที่เราลงมานะครับ ต่อมาก็คือเมื่อเราลงเสร็จแล้วเนี่ย คนที่ ลงไปแล้วก็สามารถพิมพ์ node -v มาดูได้ว่า node ของเราเวอร์ชันอะไร นะครับ ถ้ามันยังไม่มีมันก็จะขึ้นเป็น ค่าว่างๆนะครับ เราก็อาจจะ nvm install node เราสามารถเอา nvm ที่เราเพิ่งลงเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ลงผ่าน command line ตัวเนี้ย แล้ว install node มันก็จะลงเวอร์ชันล่าสุดให้เลย การ install node แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่อยาก install node เราอยากลงเวอร์ชันเก่าหน่อย เช่น 13.10.0 อย่างเงี้ย ก็ลงได้ มันจะเลือกเวอร์ชันนั้นให้นะครับ เมื่อเราลงเสร็จแล้วเดี๋ยวผม install node ให้ดูนะครับ ถ้ามันลงไปแล้วมันจะบอกว่า already install นะครับ ถ้ามันยังไม่ลงก็จะไปดาวน์โหลด binary มาแล้วลงในเครื่องเราให้ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถ run nvm list ได้นะ มันจะบอกเครื่องเรามี node เวอร์ชันอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ default เนี่ยถูกลิงก์อยู่ที่เวอร์ชันไหนนะครับ ต่อมาก็คือถ้าเราต้องการย้ายไป Node เวอร์ชันอื่นนะครับ เหตุผลที่เราต้องย้ายก็คือบางทีแบบ 13.12 เนี่ยมันใหม่ไปแบบ library บางตัวไม่ support อาจจะต้องกลับไป 10 บางคนอาจจะต้องกลับไป 12 อะไรก็ตาม เราก็แค่พิมพ์ nvm แล้วก็ use นะครับ แล้วก็เอาเลขเวอร์ชันนั้นมาใส่นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ node -v เราก็กลายเป็นตัวนี้แหละนะครับ ถ้าต้องการกลับมาตัวเดิมเราก็จะเป็น nvm use นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ node -v จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะกลับไปกลับมา ส่วนบางคนบอกว่า อ้าว แล้ว default ตอนเนี้ยมันลิงก์อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากลิงก์ node default ของเราไปที่ที่อื่นเราทำยังไง เราก็จะเป็น nvm ลอง run help ขึ้นมาอ่านก่อนก็ได้นะครับ help เนี่ยมันจะมีบอกวิธีการใช้งานทั้งหมดก็ไล่อ่านไป อันนี้จะอยู่สุดท้ายเลย nvm alias default นะครับ แล้วก็ใส่เลขเวอร์ชันนะครับ ที่เราต้องการ เช่นเมื่อกี้ 10.16.0 default เราก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ nvm list นะฮะ สังเกตเปลี่ยนละ ถ้าเราไม่อยากทำอย่างนั้นเราก็เปลี่ยนเป็น 13.12.0 มันก็จะกลับ แล้วก็ nvm list มันก็จะเปลี่ยนกลับนะครับ เมื่อเรามี Node เสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เครื่องเราอ่ะมันควรจะพร้อมในการเขียน Node.js แอปพลิเคชันเกือบทุกรูปแบบแล้วล่ะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ